Good morning 你好 สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับห้องเรียนออนไลน์ รายวิชาสุขศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ สำหรับในวันศุกร์นี้นะคะครูขวัญจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจุดเด่นจุดด้อยนะคะ แล้วก็ความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเนื้อหากันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในเรื่องของจุดเด่นกันก่อนนะคะสำหรับจุดเด่นนะคะก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลนะคะ ซึ่งแสดงออกมาแล้วทำให้บุคคลอื่นนั้นมีความชื่นชมเรานะคะ เช่น การวาดรูปสวย ลายมือสวย พูดจาไพเราะนะคะสำหรับจุดเด่นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแต่ข้อดีนะคะ ซึ่งจุดเด่นนี้เราสามารถที่จะสร้างได้นะคะ เรามาดูวิธีการสร้างจุดเด่นกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เราต้องสำรวจตัวเองก่อนนะคะว่าเราถนัดอะไรเราชอบอะไรหรือเราทำสิ่งใดได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เราทำสิ่งนั้นแล้วเรารู้สึกพอใจแล้วก็มีความสุขค่ะในข้อ 2 นะคะ เมื่อเราค้นพบจุดเด่นของเราแล้วนะคะ เราต้องสร้างความมั่นใจนะคะ ในการที่จะพยายามทำจุดเด่นจุดนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะค่ะ และในข้อ 3 นะคะ เราก็ต้องไม่ท้อถอยในการที่เราจะพัฒนาในจุดเด่นจุดนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะสมหวังหรือไม่สมหวังจะสำเร็จหรือไม่นะคะ เด็กๆอย่าท้อนะคะ ค่ะ นอกจากฝึกฝนด้านจุดเด่นของเราแล้วนะคะ เด็กๆควรปฏิบัติตนเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ค่ะ เพราะจุดเด่นเหล่านี้นะคะ เมื่อแสดงออกมาแล้วนะคะ ก็จะทำให้บุคคลอื่นชื่นชมเราได้เช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็คือจุดด้อยค่ะ จุดด้อยก็คือข้อเสียที่แสดงออกมาให้ผู้อื่นเห็นนะคะ ซึ่งจุดด้อยนั้นนะคะจะทำให้เราไม่สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้นะคะ เราต้องปรับปรุงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไขจุดด้อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะในข้อ1เลยนะคะ เราจะต้องรู้ตัวหรือยอมรับตัวเราเองก่อนนะคะ ว่าเรามีจุดด้อยจุดที่ต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างนะคะ ค่ะในข้อที่2นะคะ เราจะต้องสร้างความมั่นใจในตัวเราเองก่อนนะคะ ว่าเราสามารถที่จะแก้ไขจุดด้อยของเราได้นะคะ และในข้อที่3ค่ะ เราต้องไม่วิตกกังวลจนเกินไปในจุดด้อยของเรานะคะ อย่ากลัวจนไม่กล้าทำสิ่งดีๆนะคะ และในข้อ4ค่ะ เราจะต้องรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ และข้อ5ค่ะ อย่าท้อถอยในการที่จะแก้ไขจุดด้อยของเรานะคะ ให้เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะครูขวัญเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ ที่จะลุกขึ้นมาแก้ไขในจุดด้อยของตัวเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องของความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ ความภาคภูมิใจในตัวเองนั้นก็คือการที่เรารู้สึกดีๆกับตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จค่ะ การสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองมีได้ดังนี้ค่ะ ในข้อแรกนะคะ เราต้องสำรวจตัวเองค่ะ ว่าเราต้องการทำอะไร และเราต้องการเป็นอย่างไรค่ะ ในลำดับที่2นะคะ เราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ เพื่อให้เราบรรลุในสิ่งที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นเราต้องการร้องเพลงเพราะ เราก็ต้องฝึกร้องเพลงบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ในข้อที่3นะคะ สิ่งที่เราเลือกทำนั้นนะคะ จะต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ แล้วทำแล้วเกิดผลดีนะคะ แล้วเราก็ฝึกทำบ่อยๆ จนเป็นนิสัยนะคะ ในข้อ 4 นะคะ ให้เราค้นหาและทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ แต่ในสิ่งที่เราชอบนี้จะต้องเป็นผลดีต่อตัวเรา แล้วก็บุคคลอื่นด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในข้อที่ 5 นะคะ เราสามารถที่จะชักชวนหรือส่งเสริมให้เพื่อนๆ หรือบุคคลที่เรารู้จักนะคะ ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบนะคะ โดยที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อส่วนรวมได้ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ให้เด็กๆตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ จะได้เอาวิชาความรู้นะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ ในข้อ 7 นะคะ ให้เด็กๆปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและคุณครูนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของสังคมด้วยนะคะ รวมทั้งเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆ เมื่อเราสร้างให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองแล้วนะคะ จะทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองและมีความรักตัวเองค่ะ และจะสามารถทำให้อยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ ค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye 再见。